วันนี้มีคนน้อยมาเล่นสวนผักด้วยค่ะ
เออ
<laughs>
อยู่ที่
คนน้อยมาช่วยปลูกผักด้วยค่ะ
คอยทำมาอยู่จะคอยทำปลูกผัก
น้องพลอยทำอะไรคะ
ด้วย
น้องพลอยทำอะไรคะ
คอยทำผักช่วยยา
น้องพลอยทำผักช่วยยา
ใช่
ผักอะไรอ่ะทำอย่างนั้นนะ
ผักผัก
อืมนี่
ฮ่า
<laughs> อันนี้ปลูก เสร็จแล้ววางสายยางเสร็จแล้วค่ะ มีคนน้อยมาเล่นทรายด้วยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้ เราทำแปลงผักเอาดินทรายทำแปลงแล้วก็เอาดินดำ ดินหมักของเรา ลงไปละเลง แล้วก็อันนี้ ขี้วัว ปุ๋ยคอก เอาไปผสม แล้วก็จะมีปูนขาวด้วยนะ ผสม พึบ ก็จะ จะได้ปลูกผักเขียวปลี นะคะ ผักเขียวปลีพวกนู้น โตแล้ว จะขยายมาตรงนี้ ได้สี่แปลง นี่ค่ะ พอทำเสร็จก็จะมีในรูปแบบแบบนี้ ปลูกเขียวปี แล้วก็กวางตุ้งต้น ก็จะเอาจากตรงนี้เลยค่ะ จะย้าย อันไหนที่ทีๆแล้วก็จะเอา ย้ายออกนี่ เขียวปลี ขยายได้เยอะเลยนะเนี่ย แน่น นี่ค่ะ อันนี้ก็คือสลัด วางท่อไว้เรียบร้อยแล้ว รถไม่ไหว ต้องใช้ท่อน้ำหยดช่วย นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ต่อ มีวาล์วปิดเปิด ต่อท่อน้ำหยดออก แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ เดี๋ยวปลูกแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ